เอา ได้ที่แล้วครับบัดนี้ เมนูเนี่ย มีหยังก็ใส่ลงไปโลด พี่น้อง วัตถุดิบเฮามื้อนี้ไปเก็บมาจากสวนวังแลง ผักอีตู่ อันนี้ดอกแค อันนี้ยอดผักอีฮุม อ่อนๆเลย หวานอันนี้เห็ด <coughs> อันนี้ผักหม ผักหมก็ใส่ได้ครับแซ่บคือกันปลากระป๋องใส่สองป๋อง ครับนี่ ใส่นี่นำวุ้นเส้น เอาครับลองเบิ่งเดี๋ยวแกงให้เบิ่ง มากินนำกันเด้อ เอาครับเอา ครับผม สายปลาครับมื้อนี้ก็สิมา แกงปลากระป๋องใส่ ผักอีฮุมครับ ช่วงโควิดเนาะ หากินยากลำบากหาเงินก็หายาก กินส่ำนี้พอแล้ว มาเบิ่งกันเลยครับ วันนี้ก็ น้ำเดือดน้ำเดือดแล้วก็ ใส่เกลือลงไปก่อน ใส่เกลือก่อนเกลือลงไป ใส่เกลือลงไป จะใส่หลายมันเค็มเกลือ
บัดนี้เราสิไปตำเครื่องเด้อบัดนี้
เกลือแบบนี้ นี่ครับเครื่องปรุงเราสิมาตำ กระเทียมหอมแดงพริกแห้ง ใส่ส่ำนี้ครับ สามอย่างพอ ใส่พริกแห้งก่อน พริกแห้งใส่ลงไป ตำ <coughs> กระเทียม พอแหลกๆครับ หอมแดง ตะไคร้ครับนี่ตะไคร้ซอยสองหัวก็พอ ตำบัดนี้ ตำไปเรื่อยครับ พอดีพองามค่อย เอาใส่หม้อ เอา ได้ที่แล้วครับบัดนี้ ว้าเอาส่ำนี้แหละครับ ไปเลยใส่หม้อเลยบัดนี้ นี่วันนี้ก็นี่ เราตำไว้แล้ว เครื่องเรา ใส่ลงไป หอม ตักน้ำนี่ครับราดมัน ราดเลย เทจั่วเดี๋ยวได้ ครับไว้ไปสักพัก หานาทีสิบนาทีก่อน ให้เครื่องมันออกก่อนครับเราค่อยมาปรุงกัน ครับผมบัดนี้น้ำเราเดือดได้ที่แล้วก็ ใส่นี่ครับ ปลากระป๋อง ลงไปเลย สองป๋องพอ ง่ายๆครับอย่าเฮ็ดมันยาก อืม รอให้มันเดือดก่อนบัดนี้ ครับต่อไปก็นี่ วุ้นเส้น ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่มัก ผมมักวุ้นเส้น เอาใส่ลงไป นี่ ให้มันไข่กันวุ้นเส้น ค่อยสิแซ่บ ครับต่อไปก็ใส่ผักเราที่เราเก็บมาจากสวนนี่แหละ ผักอีฮุม อันใดแข็งๆใส่ก่อน ดอกแคบิดขวานออก ครับดอกแคเก็บมาใหม่ๆนี่ ใส่ลงไป ของธรรมชาติครับ หากินน้ำปุงน้ำปลาน่ะใส่ปลาเนาะ ผักอีตูใส่ที่หลังครับ ผักหม ใส่ลงไป ผักอีหุ่ม ใส่ ใส่ไป ไป ตัวลีลามัน เฮ็ด ครับ <coughs> ปวดหัวหมุดน้ำไป หอมเหรอ นี่ครับ หอมแล้ว เออ บัดนี้ ใส่ใบมะกรูด หอมแล้วบัดนี้หอมบุ่มบุ่มบุ่มเลย หอมแล้วได้ทีแล้วที่ได้กินแล้ว ปรุงกันเนี่ยบัดนี้พี่น้อง <coughs> ชูรส บ่มีอย่างไรดอกเครื่องปรุงอะชูรส พอส่ำนี้ ชูรส น้ำปลาแดก ขาดบ่ได้เด้ จอกหนึ่งพ่อพอได้กิน หอม น้ำปลาครับ ใส่ส่ำนี้พอแล้ว นี่แหละ ซิมเบิ่งบาด อ่า ปลาหน่อย เอา อันนี้ก็สุดท้ายครับ ครับผักอีตู ผักอีตูครับใส่ลงไป เสร็จขั้นตอนห่อเบิดแล้วมีส่ำนี้ล่ะเฮ็ดง่ายๆครับ สไตล์สายปลา บ่เฮ็ดยาก กินแล้วก็แล้วกินแล้วก็นอน เอาบัดนี้มาตักใส่ถ้วยซิมกันในบัดนี้พี่น้องเอ้ย คุณไหมอือ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว แกงผักอีฮุมใส่ปลากระป๋อง แกงปลากระป๋องใส่ผักผักอีฮุม ซิมเบิ่งครับ ปลากระป๋อง อืม เข้ากันขนาดครับ ตัวน้ำมันร้อน กับแกล้มก็ได้เด้อเนี่ย เมนูเนี่ย มีหยังก็ใส่ลงไปโลด ครับผมมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีหยังก็สิมาเฮ็ดให้สู่พี่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตาม ซับตะไคร้นำเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ